สวัสดีครับ พี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วก็สร้าง งานไปพร้อมกับบอนไซบ้านมดนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะมีแฟนคลับคอมเมนต์ไว้นานแล้วอยากจะดูการสร้างต้นกลางมากนะครับ
ไม้ต้นนี้นะครับเนี่ยมาดูนะกลางมันจะออกใบยอดจะแดงอย่างนี้เวลาสร้างงานเสร็จเนี่ย สร้างงานจบเนี่ยมันจะสวยใบสวยออกอย่างเงี้ยครับกลาง นะครับ ขนาดเราตัดใบแค่ไหนก็ยังใบใหญ่อยู่ นะต้นนี้คุณมดมอบให้มานะครับให้มาเลยให้มาซ้อมมือนะครับ มันเป็นลักษณะที่เขาจับลำต้นหลายลำต้นรวมกันเนี่ยสามต้นเลยครับ กี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับอันนี้ทำเป็นกิ่งซ้ายกิ่งขวานะครับแต่ตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ บอนไซนะครับเป็นไม้ลักษณะไม้ ต้อไม้ช่อไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ นะเดี๋ยวผมให้ให้ท่านดูนะครับ เนี่ยนะฮะทีนี้จะมาสร้างสร้างอย่างไร ผมจะเอาเป็นหลังไม้นะครับฝั่งนี้เดี๋ยวจะตัดออก จะเอาฝั่งนี้เป็น นะครับเป็นหน้าไม้ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยครับ แล้วมันเป็นเขาควายลักษณะเขาควายมันไม่ไม่ขึ้นไปสี่ห้าองศา อ่าผมจะทำเป็นกิ่งหนึ่งแต่ตายอดน่าจะแตก เป็นไม้ตาสลับนะครับ นะไม้ไม้กลุ่มนี้นะการเจริญเติบโตนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมมองอย่างนั้น นะแก้ไขได้ง่ายเนี่ยรากเขาทิ้งลงมาก็จะพันกันกลายเป็นลำต้น นะต่อไปจะต้องใหญ่แน่นอนผมจะใช้กิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่ง ตอนแรกผมจะควั่นให้แตกนะครับมองแล้วไม่น่ายากครับ นะดูตาก็มีอยู่เยอะแยะ นะตาสลับก็อาจจะคัด อาจจะยากนิดหนึ่งนะฮะอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัวตายเลยครับ นะเนี่ยแดงเลยนะครับ มันก็มีต่างสปีชีส์อยู่นะครับหลายชนิดนะฮะ อาจจะต่างกันที่ลักษณะใบบ้างนะครับที่ยอดบ้างแดงบ้างอ่อนบ้างนะครับจะมีความเข้มต่างกัน นะฮะตรงนี้ผมก็ก็ตัดเลยดีกว่า เพื่อที่จะสร้างแยกกิ่งนี่เป็นกิ่งหนึ่งนะอันนี้ตั้งยอดขึ้นมา อันนี้เป็นหน้าไม้เลย นะครับแล้วก็ นะรอเขาแตกเลยครับตัดแตกเลยครับ ดูลักษณะนะผมให้ท่านดูกันแล้วกันว่า ไม้ในลักษณะนี้นะครับ โพไซไกลกลางก็จะมียางเขา ที่ยางออกเยอะเนี่ยครับออกมากเป็นไม้อวบน้ำนะครับ ลักษณะยางออกมาเนี่ยผมมองเหมือนขี้ผึ้งเหมือน เหมือนยาทาแผลนะครับเขาป้องกันตัวเองเขา save save ตัวเองนะครับไม้กลุ่มนี้เนี่ยฮะ เอาท่านดูนะครับ เนี่ยยางออกมาพอแห้งเขาก็จะไม่ทำให้ผิวเนื้อเน่านะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ทีนี้ในส่วนส่วน ส่วนนี้ทำยังไง กิ่งหนึ่งเนี่ยพอทำเนานะครับแยกซ้ายขวาไปเราคัดกิ่ง นะฮะเพื่อที่จะให้เรียวนะครับทีนี้ในส่วนนี้คุณมดแนะนำให้ ถ้าตัดแบบนี้สร้างขึ้นไปเลยเนี่ยมันไม่สวยมันมันเฉียงออกมามากไปไม่ถึงสี่สิบห้าองศานะครับ สี่สิบ หกสิบองศาประมาณนี้จะสวย ทีนี้คุณมดแนะนำให้บั้งครับ บั้งเหมือนบั้งปลานะครับใบพวกนี้ตัดออกก่อนนะครับ ตัดออกเลยครับ นะกลางครับกลางกลางจริงๆใบก็จะใหญ่ใบก็จะไม่ลงดูครับ นะหลังจากนั้นผมจะมาบั้งครับบั้งอย่างไรเดี๋ยวมาขึ้นไป มุมไม่ขึ้นนะมุมไม่เงย มุมมันจะเอียงเหมือนเขาควายนะครับถ้าเราจะมาสร้างบอนไซถ้ามัน มันลำต้นมันขึ้นมาประมาณอย่างเงี้ยเหมาะเลยครับ นะเราทดสร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองแต่เมื่อไม่ขึ้นนะฮะคุณมดแนะนำมาก็ทำตามครับ พอไปเรียนรู้มาจากคุณมดแล้วนะฮะ ก็คือบั้งแบบนี้ครับแต่ไม่ให้ขาดนะครับ บั้งจะให้มีองศาไม้มีมุมไม้ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เพื่อที่จะให้ไม้ฝั่งบนเนี่ยมันมีช่องว่างครับ เดี๋ยวผมตัดออกมาเลยนะครับแบบนี้ครับ ถ้าท่านเลื่อยหน้าเลื่อยใหญ่ๆคลองเลื่อยใหญ่ๆก็สามารถที่เลื่อยได้เลย นะครับ ผมเห็นต่างประเทศเขาทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าของเขาไม้เขาเขาดีเขาทำพิถีพิถันนะครับ อย่างผมนี่ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่นะครับเรียนท่านไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวคู่คุณมดนะครับรู้สึกง่อยๆเงาๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงได้เข้าไปครับ พอดีอาทิตย์นี้ก็ ติดทั้งเรื่องน้ำท่วม โน่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้เข้าไปนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวนิดนึงครับข้างล่าง โหเลื่อยเกินครึ่งเลยนะครับเพราะว่าต้องการที่จะให้ นี่ได้เลยครับ โอ้โหได้จริงครับได้จริงครับ แต่จะรอดหรือไม่รอดอีกเรื่องนึง <laughs> รอดไม่รอดอีกเรื่องหนึ่ง อืม ก๊อบก๊อบเลยครับ อืมเปลี่ยนองศาแล้วครับเห็นไหม เปลี่ยนองศาแล้วครับ ข้อสำคัญจะต้อง ผมมองว่าเดี๋ยวทายาด้วยครับ ยาสมานแผลเข้าไปด้วยน่าจะดีครับ ช่วยเขาอีกแรง ช่วยเขาอีกแรงครับ นะครับทำคนเดียวก็จะค่อนข้างจะฉุกละหุกนะครับ จะเป็นธรรมชาติของการรีวิว นะครับ จึงต้องหาคู่หู นะเดี๋ยวรอให้อาทิตย์หน้าก่อนครับเดี๋ยวเข้าหาคุณมดนะครับ มีเรื่องราวมากหลายที่จะรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน นะฮะคลิปนี้ก็เอาเซิร์ฟๆไปก่อนนะครับสร้างงานพื้นฐานซ้อมมือ นะครับหาต้นไทรโพไซไกลกลาง ข้างบ้านริมสวนมาขุดตอขึ้นมานะครับ ขุดเสร็จก็ โหโตไวครับพรุ่งนี้ นะครับยังไงก็โตประมาณนี้ครับ ผมทายาเอ่อทาครีมฝาแดงนะครับให้ช่วยอีกแรงหนึ่ง นะครับ ทาลงไปเลยนะครับให้ลึกตรงรอยที่เราควันลงไป ควันเกินครึ่งเลยครับเหลือนิดเดียวนะเพื่อที่จะให้มีจังหวะช่องว่าง เขาเรียกว่าให้ให้ให้มีจังหวะตรงนี้ให้ช่องช่องว่างตรงนี้ นะครับองศาไม้ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเงยมุมให้ท่านดูก่อน ทีนี้ทำยังไงถึงจะอยู่ นะครับอุ้ย หูลั่นเปาะเลยครับไม่ขาดครับแต่ว่า จะรอดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลั่นเปาะเลยครับแต่ไม่ขาดครับ ถ้าถ้ามุมผมนะฮะ อ่าบั้งให้ทีทีหน่อยทีกว่านี้นะครับอันนี้ผมห่างนิดนึงมีช่องว่างมากก็ลั่นเปาะ แต่มันยังไม่หลุดออกครับ ถ้ากิ่งนี้ถ้ายังไงนะครับถ้าได้ผลจะจะบอกข่าวเล่าแจ้งนะครับ ถ้าได้ผลอย่างไร จะบอกข่าวเล่าแจ้งครับจริงๆแล้วนะครับถ้าไปผมเห็นในคลิปต่างประเทศแล้วเขาเอา เชือก เชือกปอครับ ปอพันเลย แต่ผมก็ไม่หาเชือกปอไม่ได้ก็เอาใช้เชือก เชือก ฝ้ายครับไนล่อนฝ้ายประมาณนี้ครับ พันพันรอบให้สนิทเลย นะครับ เป็นการบางท่านบอกว่าเป็นการทรมานไม้ครับ <laughs> เป็น บางท่านบอกเป็นการทรมานไม้ เอาให้อึดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขมวดปมเชือกก่อนนะฮะ อือหือให้ท่านดูก่อน โอ้โหเปลี่ยนมุม เปลี่ยนองศาจริงๆครับ แน่นอยู่ครับยังไม่เป็นที่พอใจ เดี๋ยวผมจะต้องหาไม้มาปักนะครับอีกรอบหนึ่ง หลักนี้ต้องปักให้แน่นเลย นะครับใช้หลักยึดช่วยอีกแรง ก็หาสิ่ง เทคนิคทำไปใครแนะนำมาทดลองทำดูครับ ถ้าได้ผลอย่างไรเดี๋ยวผมนำเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้เผยแพร่วิธีการ ท่านเคยทำท่านใดเคยทำนะคอมเมนต์มาให้ทราบหน่อยครับ นะฮะแลกเปลี่ยนกันโอเคนั่นแหละครับ แบบนี้เราก็ไม่ไม่มาแตะมาสัมผัสเขานะครับ นะแน่นอยู่ครับแน่นอยู่ นะครับ ผมจะเรียกคลิปนี้ว่าเป็นคลิป การเปลี่ยนองศาของกิ่งนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะเปลี่ยนองศาของกิ่งนะครับ นะในการสร้างบอนไซก็ใช้วิธีการนี้ ไม้ชนิดอื่นผมไม่ไม่แน่ใจนะครับผมไม่แนะนำแต่ว่าไม้ซ้อมมือ <laughs> ไม้ซ้อมมือถ้าเราจะทองทำดูนะฮะลอง ลองบ้างดูครับบ้างดูนะครับอย่างไม้ชนิดอื่นอย่างเช่นมะขามอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่พวกนี้โพไซไกลกลางน้ำไม้ที่ตายยากไม้ที่ทนนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะฮะนำเสนอไม้สำหรับ ซ้อมมือสร้างงานบอนไซไปด้วยกันนะฮะขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ